เปิดคลิปมาเจอหน้านี้ต้องขออภัยทำ tie-in ไม่ทัน ดีดีมีขายรหัส map เก้าสิบเก้า Night in the Forest นะครับ มีทั้งขายรหัสบริการรับฟาร์ม บริการกด game pass ขายรหัสก็จะมีเกือบทุกคลาสเลยหรือว่าทุกคลาสเลยนะครับ แล้วก็จะมีทั้งไก่ไซบอร์กไก่นักฆ่าไก่เพชรนะครับ สามารถเข้ามาจับจองได้ต้องดีลีทเลยนะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาช่วยเด็กนะครับหรือว่ามาทำ speedrun นั่นเองเพื่อที่จะช่วยเด็กทั้งหมด สี่ คนนะครับแล้วผมก็มากับเพื่อนด้วยอีกหนึ่งคนนะครับก็คือจู่น้อย ภารกิจในครั้งนี้นะครับต้องช่วยเด็กให้ได้ สี่ คนนะครับดูซิว่าผมกับเพื่อนผมเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีในการช่วยเด็กทั้ง สี่ คนนะครับคลิปที่ทุกคนจะได้เห็นต่อจากนี้เป็นคลิปที่ real time นะครับไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับยกเว้นตอนท้ายคลิปมาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยเดี๋ยวกูจับเวลาเลยปึ๊บปะปึ๊บ
เออ
อืม
ไปครับตอนนี้อุ้ยเจอถ่านเลยว่ะเจอถ่านเลยว่ะ
อืม มึงมึงยัดเลยมึงยัดเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูได้เอาต้นนึง
ใส่โลด เฮ้ยต้นหนึ่งน่าจะได้แล้วเดี๋ยวกูรอรอไปเลย เดี๋ยวกูรอไปเลย ไปเลยเพื่อน
ไปเลย
let's go ไปแล้วกูละ
เดี๋ยวกูหาถ่านเดี๋ยวกูหาถ่าน
กูวิ่งไปก่อน กูช่วยเด็กละ เด็กไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยลืมดู อาวันยูเทิร์น อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่
เหล็กไม่เอา
อยู่ไหนครับน้อง
ถ่าน ใช่
ตรงนี้โอเคสี่ร้อยเมตร
พวกบ้านไม้มันจะมีถ่านให้ปะมีอยู่นะ
ปกติมันมีแต่ไฟฉายอะ
ข้างนอกอ่ะข้างนอกเหล็ก โอ้ไม่มีว่ะเสียเวลาเดินจัด
ติดมือไปเลยบ้าน โอ้โหไปไม่ได้วะไอ้เหี้ยมันปิดว่ะเพื่อนอุ้ยได้อยู่
นิดเดียวนิดเดียว ผ่านสอง
อีสัตว์ เดี๋ยวกูเอาอาหารมาโยนโยนไว้แถวบ้านแล้วกันอุ้ยมันได้ไม่หมดว่ะเพื่อน มันมันโผล่มาครึ่งทาง
มันล มันลงไปไม่ได้ใช่ไหม
เออ
ไม่เป็นไรไม่กูได้ถ่านมาสามก้อนละ มึงมึงระหว่างทางมึงขากลับอ่ะมึงเอาเชื้อเพลิงมาก็ได้น่าจะได้อยู่
กลัวกลัวมาละกลัวมาละ
ถ่านสี่ก้อนแล้วถ่าน
เอามึงใส่ทีกู กูคิดว่าน่าจะได้นะ เปิดกล่องเอาละกัน เออเกลือไหมโอ้ยได้ถุงดีอยู่ได้ถุงดีถุงดี
เดี๋ยวกูเปิดหนึ่งกล่องเดี๋ยวกูเปิดหนึ่งกล่อง
ก็อาหารมาฝากไว้แล้วกันเดี๋ยวโยนโยนโยนไว้จะกินก็กินตอนขากลับมาเติมเชื้อเพลิง
โอ้ไฟฉาย
อันนี้ไอ้พวกบ้านอ่ะแบบเอาเก้าอี้ก็ได้นะเพื่อนเก้าอี้ได้อยู่
โอ้เหล็ก กูมาแล้ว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 อันนี้น่าจะปลดล็อกสองน่าจะปลดล็อกสอง ปลดล็อกละ
ไป โอเคกูกำลังช่วยเด็ก
เดี๋ยวหาบ้านหาบ้านเข้าก่อน
กูกำลังช่วยกูกำลังช่วย
โถ่ย ขอน้ำมันแดงได้ไหมขอน้ำมันแดง
ตูมกูบั๊กกันเนี่ยกุญแจหายเฮีย เออกูเก็บมาละ
กุญแจ
แล้วกูอัพถุง
กุญแจหายเหรอ
ใช่ เอาได้ไอ้เหี้ยเอ้ยอู้
<laughs>
เว้ยมาช่วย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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปไป
อ้าวไอ้เหี้ยกูเปิดกล่องเอออะไรเดี๋ยวขอขอของนี้
เออเปิดเปิดเปิดได้ปืน
น้ำมัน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  โอ้ยสวยน้ำมันน้ำมัน
เออเพื่อนได้อยู่ได้อยู่ถือว่าไม่เสียเที่ยว
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู
อ๋อกุญแจแม่งดูดไปฮะ
เดี๋ยวกูเข้าบ้านก่อนเดี๋ยวเข้าบ้านก่อน
ลืมไปดูเลย อ๋อมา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 
อุ้ยเจออุ้ย
แดกที่บ้านได้นะเพื่อนที่บ้านมีอาหารเยอะ คนที่สองอยู่ไหนทางนี้
เฮ้ยมึงเข้ามึงเข้าบ้านไปแล้วเหรอ
เอาเลยเพื่อนเขาละมึงเก็บเก้าอี้ก็ได้นะ
ได้อยู่ได้อยู่
นี่ไม่มีกวางเว้ยชิวเว้ยชิวเว้ยคนที่สองกูกำลังไปหา โอ้กำแพงติดว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไต่รอบนี้เต็มไหม
ได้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 มึงรอเลย เอาเร็วเร็วเลย
สวยสวย เฮ้ยเจอนี่ด้วยไอ้เหี้ยซุ้มโจร เจ็ดร้อยเมตรของมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ขโมยซากหมามาก่อน
เจ็ดร้อยเมตรนี้ เฮ้ย เจ็ดร้อยเมตรไหนของมันเนี่ยกูไม่เห็นเลย โอ้ชิบหายละกลับก่อนกลับก่อน
เฮ้ยกูเห็นตา อ๋อลืมไปมันมันมันโผล่มายืนมองเฉย
แอคแอคแอค
กูได้ซากหมามาแบบพอเป็นเชื้อเพลิงได้อยู่ปะวะ
ก็ได้นะกูว่ามึงรอช่วยเด็กคนสามได้ไหม
ห้าสิบห้าสิบเออเออได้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 
ยังยังนะ
ขาดเชื้อขาดขาดครึ่งนึงขาดครึ่งนึง
ไม่รู้มันทะลุตรงนี้ไปหรือเปล่า
โอ้เชื้อเพลิงหายากจัดเลยวะ เฮ้ยถังแดง อุ้ยหมาป่าตาแดงอ๋อสีดำตาแดงขอโทษขอโทษ ล้อขอบแมปล้อขอบแมป
กูกำลังฆ่าหมาป่าอยู่
ลาวาเหรอ เฮ้ยเจอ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 ถังแดงเจอถังแดง
เรียบร้อยแล้ว
ถ้าโดนลาวาหนีเลือดลดเนาะ
ไม่รู้นะอัปเดตใหม่ เราฝากเปิดกล่องมาให้อยู่ เป็นเด็กคนสองช่วยนะแต่เหลือแค่ไปวาง
โอเคโอเค ต้องหารีบหาเชื้อเพลิงว่ะ เชื้อเพลิงไม่สำคัญจัด
ช่วยหาอยู่ เฮ้ยกลับไปทีเดียว เจอเจอยานะ ยาอยู่ที่กูสองอันเผื่อตาย
โอเค ทิ้งทิ้งไว้หนึ่งก็ได้ ทิ้งไว้หนึ่งก็ได้
เยอะอยู่ในบ้านวะครับนึงพยายามอยู่
เฮ้ย
โอเคเอาไปละเอาละเดี๋ยวกูกลับไปโยนไว้ที่บ้านแล้วกันขากลับ
สัก
ไม่ได้กลับเลยตอนนี้หาเชื้อเพลิงช่วยอยู่แบบ
โอ้ยพออยากได้เชื้อเพลิง ไม่ไม่มาเลยวะ
ตอนไม่รีบไม่ไม่หาไม่เคยเจอเลย ตอนนี้ไม่ไม่เจอสักอันในเวน
อืม
โดนไล่ล่าอย่างทรมาน
โอ้โหไม่เจอ เฮ้ยกูว่าเชื้อเพลิงที่กูก็เอ้ยแบนเดด เก็บมาเลย
เจอเพื่อน
เอ้ยเอ้ยหมา
เดินทางละ ว่ามันน่าเด็กคนต่อไปน่าจะอยู่อันที่ห้าที่สี่อ่ะ
เฮ้ยเพื่อนตอนนี้กูได้เขาเรียกว่าเชื้อเพลิงแบบ จุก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 มาละน่าจะพอได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวกูไปโยนโยนใส่ไว้ก่อนนั่น
กูหิวมันบอกว่ากูหิวอย่าเพิ่งดิ
กูกูมีอาหารติดมือมา กูโยนลงไฟพร้อมกัน เออไม่มีอาหารอยู่นะเพื่อนเห็นปะที่พื้นอ่ะ
อือหือนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไฟนิดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กคนนี้เดี๋ยวกูช่วยเอง
ไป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 ขาดไฟว่ะ
แปดร้อยเมตรหันขวาไป เฮ้ย อ๋อ
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวช่วยตัดไม้ให้ดีกว่าไอ้เหี้ยเร็วหน่อยมันขาดนิดเดียวใช่ปะ
นิดเดียวนิดเดียวขาดสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ
งั้นมึงมึงวิ่งไปรอเลยก็ได้
กูวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว กูมี bandage กูมี
ตัดอยู่ตัดอยู่
bandage อยู่พร้อมพร้อมเสี่ยง เฮ้ยเจอเจอเจอ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เจอถ้ำเจอถ้ำเด็กเจอถ้ำเด็ก
กำลังวิ่งกลับไปเติมไฟฮะ มันมันพ้นไหม
ไม่ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยทำไมมันชี้มาทางที่มันซ้ำวะมึงมึงใส่ดิมึงใส่ดิ
ผมไม่พอไว้ที่ต้นไม้สองต้นอ่ะไอ้ตูม เก็บทรัพยากรทางก่อนก็ได้ไอ้พวกถ่านอ่ะ
มีมีมีกองไม้อยู่มีกองไม้อยู่ นึงนึงนึง
น่าจะได้อีกสองต้นน่าจะเต็ม เดี๋ยวจะมืดไอ้เหี้ยเอ้ยวันนี้กวางมาใช่ปะ
วางมาใช่ใช่ใช่กูมี
อ๋อยังยังไม่ฆ่านี่แค่มาเฉย กูเลยยัดไฟละนิดนึง
มันมาหากูละ
แต่ละกำลังใส่กำลังใส่กำลังใส่ โอ้ ไอสัตว์มิดหลอดไอเวน
ไม่พอเหรอ
เออต้นเดียว กำลังยัดกำลังยัด
มึงยัดเลยมึงยัดเลยเดี๋ยว
กูกำลังยัดยัดละ ปะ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  อะไรเพื่อน
โอเคกูลังไปกูลังไปกูลังไป
เดี๋ยวกูหาทรัพยากรรอแล้วมึงล่าเด็ก
มันจะเช้ายังวะ
น่าจะสักพักอ่ะ มึงน่าจะเจอพอดีมั้ง
หวังว่าจะถูกทาง เฮ้ยหมา กูได้ยินเสียงแล้วแต่มันยังมืดอะมันมองไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้เพื่อน มันเหลื่อมออกมานิดเดียวเอง
ไม่พ้นเหรอ
มันเหลื่อมมามันเหลื่อมมา
ช่วยเก็บถ่านเลย
อุ้ยกูโดน
มีถ่านเยอะไหม
อาหารเหรอ ไม่รู้แต่กูเจ็บอยู่ตอนอื้อหือเจ็บเจ็บ แบนเดด
ถ่านนี้ไหมถ่านนี้ไหมใช้แบนเดดเลยกัน เปิดกล่องก่อนเปิดด้วยไฟ
เพื่อนมันต้องใช้ไม้อีก มันต้องขยายอีก ไม่พอไม่พอ
แล้วกูไม่มีไอ้นี่ไว้เฮียไม่มีถ่านช่วยหาอยู่ น่าจะใช้เยอะเลยอะ
มันเหลื่อมมันเหลื่อมปลายภูเขามาให้เนี่ย ทำไม timing เรามันแย่จังวะ
ถ้าเราช่วยช่วยเขาเรียกอะไรนะใส่ไฟอีกรอบเดียวเนี่ยเราน่าจะช่วยเด็กสองคนได้เลยแล้วก็ไปช่วยคนละคนเลยก็ได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ยังถือว่าเรายังเร็วอยู่นะแต่ กูวิ่งผ่านกองไม้มาเยอะมากเลยว่ะเสียดายว่ะ อันนี้ไงเจอเจอ
เจอกูเจอไฟเริ่มเจอไฟเยอะละ หาอยู่ อ๋อเชื้อเพลิงดีๆควยได้ที่อะไรเนี่ยกาก
กูกำลังกลับ เป็นไงวะกองไฟเป็นไงวะโอ้โหขาดเยอะอยู่เนี่ย ขาดเยอะเลยเพื่อน
ช่วยหาอยู่ช่วยหาอยู่ เจอกูเจอ ไอ้ห้าละตอนนี้หาเพิ่มกันน่าจะยังไม่พอ
timing ไม่ค่อยดีเลยวะ <laughs> มันให้ของให้ของเกี่ยวกับเติมไฟน้อยมากเลยอะเชื้อเพลิงอะไรพวกเนี้ย
อันนี้ไม่ค่อยดีจริง ตัวเก้าอี้ไปให้อยู่
พยายามเก็บกองฟืนที่มันทิ้งร้างอยู่นะ โอ้ปราสาทโอ้ยไม่ใช่ปราสาทเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ โบสถ์โบสถ์โบสถ์ ในโบสถ์มันจะมี
กูเลาะเลาะขอบหาอยู่ กดมียาเหมือนกัน
มีมีมี
โอเคเก็บไว้เก็บไว้
กูได้ยามาหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยกูเจอกูเจอกูเจอประตูหมีใหม่
เดือดจัด
กูกูสู้กับหมีนึง
มึงมึงจัดการในที่นั่นเลยกูหาไฟให้ช่วยอยู่ เฮียถ่านอยู่ไหนหมดวะ
เฮ้ยกูได้กูได้กูได้กุญแจละปุ๊บเดี๋ยวกูช่วยช่วยเด็ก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  ไอ้น้องมานี่
สวยสวยสวยเพื่อนสวยเพื่อน โก้โก้เราจะเร็วสุดในไทยแล้วตอนนี้
โอ้โหขวานขวานเวลสามมาทำไมเนี่ย กูเป็นเดทแจ๋ว
กูกำลังเก็บไฟอยู่ใกล้ใกล้จะจู่ๆละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันคนละที่กับที่กูมาเลยหรือเปล่าวะกูลืมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าน่าจะใช่วะเฮ้ยหรือกูที่เดียวกับกูงงหมดแล้วเนี่ยกูมาช่วยกูช่วยใครเนี่ย <laughs> งงหมดละ
หมูป่าสิบสามคนหรือเปล่า น่าจะช่วยหมูป่าสิบสามคน
น่าจะเป็นคนที่สามแหละถูกแล้วถูกแล้วแต่กูหลอนเฉยๆมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
มืดแล้วนี่มา กูไล่เลาะขอบแมปดูเพื่อน มีแต่เกลือ ไม่ตอนนี้เราต้องการเกลือนี่ไอ้ตูม
เออ
เราอยากได้เกลือเกลือเสือกไม่มีอะไรเกลือเกลือเลย
เด็กมาแล้วเด็กมาแล้วโอ้ไฟมันไม่พอจริงว่ะ
ขาดเยอะปะ
มันขาด
โอ้เยอะบัมบัมซัมโบ้เลยวะ
ขาดครึ่งนึงเลยอ่ะมันจะมืดยังวะ
มืดละขึ้นแล้วเพื่อนเมื่อกี้ กูกำลังกลับกูกำลังกลับไฟกูมีสิบอัน
หนึ่งพัน เอาง่ายๆคือถ้าปลดล็อกอันนี้ได้อ่ะกูว่ามันช้าอยู่นะแต่ว่ามันยังเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยว อี พี สองแก้ อันนี้ถือไว้เร็ว
กำลังกลับไปสะไปตึงกับดักไอ้เหี้ย
อืม
เร็วมันเดินช้างวะกำลังมาจะถึงบ้านละจะถึงบ้านละ
เหล็ก
คิดว่ากูใส่น่าจะแค่ได้ประมาณเกินครึ่งว่ะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ
กวางมันจะมาหากูไหมเนี่ย
ปึ๊บ ไปวะ ไม่เห็นมาหากูเลยมันหาใครวะ
น่าจะมาหากูแหละ
ไปปั๊บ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 โอ้โหเพื่อนอีกประมาณสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่กวางไม่มาเลยนะ
ไปแล้วมันไม่มาเราก็ลุย แล้วก็หลอยดิ พลาดแล้วที่มันมาไอ้กวาง
โอ้ โห
โอ้เจอแต่เหล็กวะ พอเวลาเล่นจริงต้องการเหล็กไม่เคยเจอเหล็กเลย
เออ ทีนี้ดิวิ่งไปไหนก็เจอแต่เหล็กเฮ้ยกวางกวางมาหากูเพื่อน
<laughs> ไอ้กูล่ากูล่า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 
กูจุกกูจุกอยู่กูจุกอยู่
กูล่าเต็มสูบ
กูให้มันฟันได้ทีนึงเพื่อแลกกับหินถ่านเอ้ยไม่ไม่โดนฟันไม่โดนฟัน
ใช้ยาได้นะถ้าจะตายเพื่อนเราไม่ต้องหิวใครนะเราเอาตัวรอด
กูได้ถ่านมาสามเม็ดมันจะพอไหม
คิดว่าไม่ อาจจะต้องการเพิ่มของกูกูมีถังแดงอยู่
เปิดห้องน้ำมาจะเหล็ก
เฮ้ยอย่าเกลือดิ
เค้ก เฮ้ยได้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  กูเดี๋ยวเราไปช่วยเด็กได้เลยเนี่ย
พอใช่ปะ
เฮ้ยกูได้ถ่านมาห้าเม็ด
เอาไม่พอบอกกูนะ
เฮ้ยหมา
เฮ้ยกูกูกูเจอถังแดงสามสี่อันไอ้ตุ้มไอ้ตุ้มกูกำลังกลับกูกำลังกลับ
กูกูลังกลับเหมือนกันกูลังกลับเหมือนกัน
น่าจะพอน่าจะพอ
พอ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 
เอ้ยโดนแมงป่องไล่ต่อย
หมาก็หมาเหอะไอ้เหี้ยมาเหอะกูวิ่งผ่านหมด
พอพอพอคิดว่าของกูน่าจะพอนะ
กูว่าของกูพอเลยเฮ้ยขาดขาดของมึงมาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปรอเด็กเดี๋ยวกูไปรอเลย
แดงสาม กูตามไปสมทบ
มึงมึงมาที่มึงจะตามกูมาที่ป้ายใช่ปะเฉียงขวาออกขวาหนึ่งอ่ะหันขวาหนึ่ง
อ่ะเวนตูดอยู่ ไปไป go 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 go
อุ้ยอุ้ย
go go กูกำลังไปกูกำลังไป ปึ๊บ ปึ๊บ
มึงต้องช่วยกูปานะคู่ในกูเหลือหกเก้า
ปึ๊บ เหลือแปดสิบหกได้อยู่ได้อยู่
พยายามวิ่งหลบหมานะเว้ยอย่าให้หมาวิ่งตามนะวิ่งหลบหมา
กูกำลังตามตูดไปเพื่อน อยู่หลบอยู่
ผมกล่องกล่องทองปล่อยผ่าน
แซกซิกแซกโคตรผิวโคตรผิวอะตอนเนี้ย
เฮ้ยเจอเจอใช่ไหมนะ ใช่หรือกูที่กูมาช่วยวะ ถ้ามีซากหมีแสดงว่ากูมาช่วยแล้ว
มาตามกูมาตัวนึง
โอ้ยมีเต็มเลยหมีหมีเต็มเลยหมีเต็มเลย
จะยังนะ เปิดเลยเปิดเลยกูกำลังวิ่งไปจะถึงละเห็นละกูเห็นกูเห็นป้อมปราการละ
กูลากมันมารวมกัน
เดี๋ยวกูปาตูดกูสลับยิงสลับยิงสูตรที่เรียนมา
มาเด มาเด อะไร กูว่ากูคลิกรัวๆไวกว่า เฮ้ย
ร้อยหมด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 ไปไป go go แดกเนื้อดิบก่อน หิว
ไป
กลับกลับกลับ
ไอ้ วิ่งดิ
วิ่งเราละ
วิ่งหมาป่าไอสัตว์โดนคุณไอ ปิ้ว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  เฮ้ยกูโดนกัด ใช้ยาใหญ่
กูใช้สูตรไหมครับ
กูใช้ยาใหญ่
ชิปวิ่ง ชิปวิ่งอันนี้ชิปวิ่ง
เฮ้ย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 ไอสัตว์จัดการกูดิ ใช้ยาเลย โอ้ไกลอยู่เนี่ยไกลอยู่เนี่ยไกลอยู่เนี่ย มันเร็วขึ้นจริงวะวิ่งกระโดดเนี่ย
ไม่เพื่อนเผื่อโดนมากระตีน
มันบอกมันบอกมันบอกกูหิวบอกกูหิว เอ้ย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 มาแล้ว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  ฮึบ เด็กทำเต้นดิเด็กทำเต้นดิเอ้ย
เออไปส่งไปส่ง
เอ้ยเออหยุดหยุดเวลาโอเค ตีไปสิบบวกบวกเพื่อนสิบบวกบวก
เอ้ยไวอยู่สิบเท่าไหร่อะ
ห้านาทีสิบหกนาทีอะได้อยู่ได้อยู่มันมันช้าเพราะว่าเราต้องหาเชื้อเพลิงไงอันนี้คือไฟตันเลยเนี่ย
เออ หาไฟไม่เจอ
อันนี้ไฟตันเลยเนี่ย
เออแต่เล่นอย่างงี้ก็ได้อยู่นะจริงๆถ้าจริง
ใช่เดี๋ยวต่อ part สองแล้วกันเนาะเอาแค่สิบหกนาทีนี้ก่อน
ๆว่าเร็วสุดในไทยละ
เดี๋ยวกูจะตายนี่แหละ
มีคนถูกกว่านี้
ใช่พี่ชีพนี้แหละเพื่อนเดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี ที่สอง เฮ้อ